Mind Loop.
สวัสดีค่ะ ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาพิเศษ ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่หลายคนอาจเคยเผชิญ เรื่องราวที่อาจทำให้หัวใจบอบช้ำ หรือบางครั้งก็อาจทำให้เราตั้งคำถามกับคุณค่าในตัวเอง เคยรู้สึกไหมคะว่า โลกนี้ช่างโหดร้ายนัก บางครั้งเราก็ต้องเผชิญหน้ากับคำพูดที่บั่นทอนกำลังใจ หรือการถูกมองข้าม ถูกดูถูกจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ในโรงเรียน หรือแม้แต่ในสังคมออนไลน์ คำพูดเหล่านี้บางครั้งก็คมกริบกว่ามีดบาด และทิ้งร่องรอยไว้ในใจของเรา มันเจ็บปวดใช่ไหมคะ มันบั่นทอนกำลังใจ แล้วบางครั้งมันก็ทำให้เราตั้งคำถามว่า ฉันไม่ดีพอหรอ ฉันไม่มีความสามารถจริง ๆ ใช่ไหม หรือทำไมฉันถึงถูกกระทำแบบนี้ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลย มีคนอีกมากมายที่เคยผ่านประสบการณ์แบบเดียวกันนี้ และวันนี้เราจะมาหาทางสร้างพลังใจให้ตัวเองกลับมาเข้มแข็ง และก้าวผ่านทุกคำดูหมิ่นนั้นไปให้ได้ค่ะ เพราะคุณมีค่าเกินกว่าที่จะปล่อยให้คำพูดของใครมาจำกัดความตัวตนของคุณค่ะ ก่อนอื่นเลย อยากให้ทุกคนรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือคำดูถูกมักไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับคุณมากนัก แต่กลับบอกอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับตัวคนที่พูดต่างหากฟังดูแปลกใช่ไหมคะ แต่เป็นความจริงค่ะ บ่อยครั้งคำพูดดูถูกเหล่านั้น มักจะสะท้อนถึงความไม่มั่นคงภายในใจของผู้พูดเองค่ะ เขาอาจจะรู้สึกอิจฉา กลัวว่าคุณจะไปได้ดีกว่า หรือไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังทำ บางครั้งมันก็มาจากมุมมองที่คับแคบ ความกลัว หรือความไม่รู้ของเขาเองเลยด้วยซ้ำ ไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือ ไม่เก็บมาใส่ใจค่ะ อย่าให้คำพูดของใครมานิยามตัวตนและคุณค่าของคุณ แยกแยะให้ออกระหว่างข้อติชมเพื่อการพัฒนาที่เราควรรับฟังและนำไปปรับปรุง กับคำดูถูกเพื่อบั่นทอนที่เราสามารถเลือกที่จะปล่อยให้มันลอยผ่านไปเหมือนสายลม ไม่ต้องเก็บมาเป็นภาระใจ ยอมรับว่าความรู้สึกเจ็บปวด เสียใจ หรือโกรธนั้นเป็นเรื่องปกติค่ะ เป็นธรรมดาของมนุษย์ แต่เราจะไม่จมอยู่กับมันนาน เราจะอนุญาตให้ตัวเองรู้สึก แล้วค่อยๆ ปล่อยวางความรู้สึกเหล่านั้นไป เพราะเวลาของเรามีค่าเกินกว่าจะเอาไปแบกรับพลังงานลบๆ เหล่านี้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าคำดูถูกได้ไม่มีอานุภาพทำลายล้างเราได้ ถ้าเราไม่ยอมให้มันทำลาย สิ่งต่อไปคือการสร้างกรอบป้องกันใจให้กับตัวเองค่ะ ข้อแรกที่สำคัญที่สุดคือ กลับมาอยู่กับตัวเอง และเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองค่ะ คุณคือผู้เดียวที่นิยามคุณค่าของตัวเองได้ค่ะ ลองใช้เวลาสักนิด ทบทวนดูว่าคุณมีจุดแข็งอะไรบ้าง คุณเคยทำอะไรสำเร็จมาแล้วบ้าง ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เขียนมันออกมาค่ะ ใส่สมุดบันทึกส่วนตัวของคุณ การได้มองเห็น list ของสิ่งดีๆ ที่คุณมี ที่คุณทำได้ จะช่วยย้ำเตือนให้คุณรู้ว่า คุณนั้นมีดี และมีความสามารถมากแค่ไหน คุณคือคุณพิเศษที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือนค่ะ ข้อ สอง คือเปลี่ยนมุมมองต่อคำดูถูกค่ะ แทนที่จะมองว่ามันคือสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด ลองมองว่ามันคือบททดสอบที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น หรือมองเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะใช้เติมไฟในเตาของเราให้ลุกโชนยิ่งขึ้น ให้คำดูถูกนั้นเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่แรงฉุดรั้ง บางทีมันอาจเป็นแรงกระตุ้นให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเราทำได้ ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นนะคะ แต่เพื่อตัวเราเองที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ ข้อ สาม ตอบโต้ด้วยความสงบและความสำเร็จค่ะ บางครั้งการตอบโต้ที่ดีที่สุดคือความเงียบและการกระทำของเราค่ะ ปล่อยให้ผลลัพธ์พิสูจน์ทุกอย่าง เพราะคำพูดเป็นเพียงลมปาก แต่การกระทำของเราต่างหากที่จะเป็นตัวพิสูจน์ที่ทรงพลังที่สุด ความสำเร็จของคุณคือการแก้แค้นที่หอมหวานที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องเปลืองพลังงานไปกับการโต้เถียงหรือการแก้ต่างใด ๆ เลยค่ะ และข้อ สี่ คือสร้างขอบเขตให้กับตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องรับฟังทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นพิษต่อใจค่ะ เรียนรู้ที่จะพูดไม่ หรือเดินออกมาจากสถานการณ์ที่บั่นทอนจิตใจ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่คุณอนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ อย่ากลัวที่จะปกป้องพลังงานและความรู้สึกของตัวเองนะคะ เมื่อเรามีกรอบป้องกันใจที่แข็งแกร่งแล้ว เราก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงได้ค่ะ สิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนทำคือ มุ่งเน้นการพัฒนาตัวเองค่ะ ใช้คำดูถูกนั้นเป็นแรงกระตุ้นในการเรียนรู้ เติบโต และพัฒนาตัวเองในด้านที่เราอยากจะดีขึ้น การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือการลงทุนในตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การอ่านหนังสือ การพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ ทำเพื่อตัวเราเองค่ะ เพื่อเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเราเอง สิ่งต่อมาคือแสวงหาแรงสนับสนุนค่ะ อย่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว พูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ เพื่อนสนิท ครอบครัว หรือที่ปรึกษา การได้ระบายความรู้สึก และได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างที่เข้าใจนั้นสำคัญมากค่ะจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และมีคนที่พร้อมจะอยู่ข้างคุณเสมอ เลือกคนที่ฟังคุณอย่างเข้าใจ และพร้อมจะให้กำลังใจ ไม่ใช่คนที่ซ้ำเติมนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย คือฝึกฝนการเมตตาต่อตนเองค่ะ ในวันที่อ่อนแอหรือวันที่รู้สึกแย่ อย่าซ้ำเติมตัวเอง ปฏิบัติต่อตัวเองอย่างอ่อนโยน ให้กำลังใจตัวเอง ชมเชยตัวเองในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำได้ดี ดูแลจิตใจของเราให้เหมือนที่เราดูแลคนสำคัญที่สุดคนหนึ่ง การให้อภัยตัวเองในวันที่เราพลาดพลั้งหรืออ่อนแอ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเดินหน้าต่อไปค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดกำหนดเป้าหมายและลงมือทำค่ะ เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะมีจุดโฟกัส และมีแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้า เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ง่าย ๆ ในแต่ละวัน ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นทุกวัน จะเป็นเหมือนอิฐแต่ละก้อนที่ค่อยๆ ก่อร่าง สร้างความมั่นใจให้คุณเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะมองย้อนกลับไป และเห็นว่าคำดูถูกเหล่านั้นไม่ได้ทำอะไรคุณได้เลย มีแต่ทำให้คุณเติบโตขึ้นไปอีกขั้น จำไว้เสมอว่าคุณสมบูรณ์แบบในแบบของคุณค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จ และมีสิทธิ์ที่จะถูกรักและยอมรับ อย่าปล่อยให้เสียงภายนอกที่บั่นทอนมากลบเสียงภายในที่เชื่อมั่นในตัวคุณ จงเข้มแข็ง จงเชื่อมั่น จงรักตัวเอง และจงก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางของคุณอย่างสง่างาม ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ก็ไม่อาจมาทำร้ายคุณได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีพลังใจที่เต็มเปี่ยม และมีความสุขกับทุกย่างก้าวในชีวิตนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ